บุญใหญ่กำไรชีวิต มหากาลทานหนึ่งปีมีครั้งเดียว ขอเชิญร่วมงานทอดกฐินสามัคคี มหาทานบารมี สมทบโครงการสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องมหาจักรพรรดิล้านนา หน้าตัก หกจุดห้า เมตร วาระที่สาม ช่วงที่สอง ประดับตกแต่งองค์พระ และสร้างบันไดพญานาคคู่บารมีพระสมเด็จองค์ปฐม
ทอดถวาย ณ วัดตำหนัก ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ หก เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กองบุญเศรษฐี กองละ ห้าร้อย บาท กองบุญมหาเศรษฐี กองละ หนึ่งพัน บาท หรือทำบุญตามกำลัง รับเป็นเจ้าภาพโรงทาน อาหาร น้ำดื่ม
ทำบุญด้วยตนเองที่วัดตำหนัก ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ หรือทำบุญออนไลน์ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี วัดตำหนัก เพื่อสร้างพระสมเด็จองค์ปฐม หน้าตัก หกจุดห้า เมตร เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม ห้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง โทรศัพท์สอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง สี่ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง
ลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตคามเมืองบุญเมืองธรรม แต่เนอ